ว่าเราเกิดมาโดยบังเอิญ เมื่อได้มาเกิดในดินแดนนี้ ย่อมมีบารมีเป็นปัจจัย มีเจตนาที่จะเพิ่มพูนบุญญาบารมีของตน เพื่อเดินทางไปสู่การหลุดพ้น หลวงตาฝากไว้ว่า ต้องไม่ชอบหอบ ไม่ชอบขน ต้องไม่ชอบบน ไม่ชอบคิด ต้องไม่ชอบติด ไม่ชอบยุ่ง เมื่อตอนที่เรามา เราก็มากันแต่ตัว ไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาเลย ทุกคนก็มาด้วยสองมือเปล่ากันทั้งนั้น เมื่อเรามาแล้วก็ต้องอาศัยสิ่งอื่นเป็นเครื่องอยู่ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เราไม่สามารถอยู่แบบลอยๆ โดยไม่อาศัยสิ่งอื่นหรือปัจจัยอื่น เริ่มแรกก็มาอาศัยอยู่ในท้องของแม่ถึงเก้าเดือน ก็ได้อาศัย